เขาจะมีโมเดล Godzilla ขายเยอะมากอ๋อเรียวจะเป็นตัวเล็กๆเพราะชินก็อดซิลล่านี่ผมเคยซื้อกับพี่กิตไปเหมือนกัน
ฟอเรียว ชินก็ซิล่า ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
Hobby Gang อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานไม้
อ่า
สะพานเหล็กเขาไม่มีสะพานเหล็กแล้ว
ไม่สะพานเหล็ก
ไม่ตอนนี้เขาเรียกว่าเมกาพลาซ่าอ่
พลาซ่าอ่าไม่ใช่
เออมีสะพานล
า
พลาซ่า
งสะพานเหล็กอะไร
วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่กับร้าน Toy Select
พอยซีเล็กนะฮะ
ร้าน Toy Select เนี่ยจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเขาจะมีโมเดล
คือ
Godzilla ขายเยอะมาก
วันนั้นมานอกรอบกับพี่เม้ง
อ่าเป็นยังไงฮะ
มาเดินเล่นกันไม่ได้ถ่ายงาน
อ่า
เขาไปยืนนั่งมองๆอยู่ข้างหน้านะกูเดินไปรับโทรศัพท์เดินกลับมาเสียตังค์เรียบร้อย
อืม ซึ่งของที่อยู่ในตู้พี่เบนก็ถนัดเลือกอยู่แล้วมั้ง
อ่าเขาถนัดอยู่แล้วเลือกอะไรในตู้ชี้เลย
เราก็เดินเห็นตู้กระจกนะก็เดินไปชี้
ใช่ ใช
เดี๋ยวเราเราคุยกันเรื่องเดียวกันใช่ไหม
่ กาชาปองไงคิดเยอะ
อ๋อการจะฟ้องโอเค
อืมพี่เบงเรามีข้อมูลเกี่ยวกับก็อดซิลล่าเยอะแค่ไหนพี่
เราไม่มีเลยแต่วันนี้เราจะมาถามผู้รู้
อ่ากูรู้เลยใช่ไหม
โชว์จริงเลยอ่า
เรียกได้ว่าเทปนี้ใครอยากได้ความรู้ก็อดซิลล่าก็ต้องดู
เออ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปเจอกูรูและเป็นเจ้าของร้าน
ใช่
Toy Select ด้วย
อะไรอ่ะกิโดล่ามีสามหัวไงผมชอบกิโดล่า
กูละเหนื่อยกับมันเหลือเกิน
นั่นเอง
สวัสดีครับพี่กิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อกิตินะครับ ก็คือปกติทำเพจร้าน Toy Selected นะครับ
ร้านเนี้มันก่อตั้งมาได้ไง
ตอนแรกๆเราทำออนไลน์ไว้ก่อน
อ่า
ตัดสินใจว่าเฮ้ยจะออกจากงาน จะมาทำร้านอย่างเงี้ยก็อ่ะก็เลยลาออกมาแล้วก็เฮ้ยลองมาลองทำเป็นเปิดหน้าร้านดูซิว่าเป็นยังไง
อืม
คนส่วนใหญ่ขายอันออนไลน์เยอะหน้าร้านกลับไม่มีของ เราก็เลยชิงจังหวะนั้นนะลองทำดู เดือนแรกผลตอบรับดีมาก
จ่ายค่าเช่าดีมากเลย
ไม่ใช่
ได้
ยอดขายดี
อ่า
พอขึ้นเดือนที่สองโควิดมา
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
แต่ร้านเนี้ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่ที่ผมผมเห็นร้านพี่กิตมาเนี่ยคือพี่กิตจะเน้นลายก็อดซิลล่าเยอะมาก
ครับ อ่า พี่พยายามขายของที่เราถนัดและเราเข้าใจ อย่างเช่นถ้าสังเกต Toy Selected จะไม่ค่อยขายวันพีซเพราะพี่อ่ะไม่ได้อ่านวันพีซไม่รู้เรื่องวันพีซฉะนั้นเราขายไปก็ไม่มีประโยชน์ก็อดซิลล่าเนี่ยมาขายเพราะว่าตกกระไดพลอยโจรก็คือว่า
อืม ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจมันเออ
พี่อ่ะไปซื้อของกับพ่อค้าคนหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็ยกมอทท่ามาตัวหนึ่งลองเอาไปดูไหมเอาลองไปขายดู
อืม
ซื้อมา สามพัน แล้วก็ตั้งสัก สี่พัน แล้วกัน
อืม
ปรากฏว่าลงปุ๊บคนแย่งกันใหญ่เลย สมัยก่อนเนี่ยคนดูพวก Godzilla หรือ Monster Art X Plus ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไปอิงราคาบน eBay
อ๋อ
เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีมันไม่มี
อ๋อโอ้แล้วละ
Facebook มันก็เริ่มมาถึงจุดที่แบบว่าเจอลูกค้าถามเรื่อง X Plus
ซึ่งเมื่อก่อน X Plus นี่คือหาแบบพี่จะไป
ก็
pre มันก็ยากอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ยากครับ ซึ่งพอเราให้ rate เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ยพี่โหมันถูกมากเลยนะ เราถือว่าพอใจแล้วเพราะว่าการ
อืม
pre-order มันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็เดิมพันอะกับของ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าของมันจะออกมาดีหรือเปล่า
อืม
ลูกค้าก็ไม่เคยเห็นของว่ามันจะเป็นยังไง พอหนังมันมาเท่านั้นแหละ ทุกคนพร้อมซื้อหมด เพราะราคาที่พี่ขายอะไปซื้อที่ญี่ปุ่นไม่ได้
อืม
มัน
ราคาญี่ปุ่นแพงมาก eBay แพงมาก ถ้าคุณไม่ซื้อที่นี่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นแพงกว่า อันนี้คุณเห็นของเลยก็มี
แสดงว่าภาพยนตร์มันมีผล
มีผลครับ มีผลเยอะ
แต่ล่าสุดผมเห็นตู้นะผมเห็นตู้เหมือนเต่าบินเลยที่พี่กิตไปวางไว้
อืม อ๋อ อ่า อ๋อ อันนั้น
ก็คือเป็นตู้ของเล่นน่ะเหรอพี่แต่กดซื้อเอา
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฟังพี่กิตเล่าอีกทีหนึ่งแต่แต่ตอนนี้ผมอยากให้พี่กิตพาไปดูลายของเล่นก็อดซิลล่าที่
อ่า ได้ครับ
ร้านพี่กิต
ได้
หน่อยดีกว่า
ตู้หน้าร้านของพี่ก็คือหลักๆ เราก็พยายามแบบคือพวกก็อดซิลล่าเราก็จะมาวางตัวนี้
อืม โชว์หน้าร้านเลย
ใช่ซึ่งแรกๆอาจจะวางพวก เอส เอส Monster Art ซะส่วนใหญ่ ซึ่งลายเนี่ยมันทำออกมานานมากแล้วของ Bandai ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันทำมาไม่เยอะ ตั้งแต่มา King of Monster มาปุ๊บ คนเริ่มรู้จักก็อดซิลล่ามากขึ้น Bandai ก็เริ่มทยอยรี แบบว่าเพิ่มเป็น
อืม
Special Color บ้าง สักพักเนี่ย X Plus ก็เริ่มมาตีตลาด จากที่เขาทำตัวใหญ่ๆเนี่ยเขาก็เริ่มมาทำพวก
มาส้มเลย ใช่ที่
ดี ฟอเรียว
ดีฟอเรียวจนจะเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเล็ก
ใช่เป็นตัวเล็กๆ อย่างนี้ครับใช่ เราก็เลยเริ่มตอนนั้นก็เริ่มมามาเริ่มขายเพราะลูกค้าเขาถาม ตัวแรกๆเนี่ยขายจะไม่ค่อยดีมาก เพราะว่าบางคนเขามองว่าเหมือนก็อดซิลล่าแคะ X Plus เป็นอะไรที่เขาจะย้อมไปข้างหน้าอย่างเดียว
อ๋อ
เออคือจะไม่แบบว่าให้เอาตัวเก่ามาขายใหม่อย่างนี้ไม่มี ฉะนั้นตัวเก่าเนี่ยมันออกมาแบบไหนก็คือแบบนั้นราคามันก็จะดีดขึ้นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นลายของ ดี ฟอ Real เนี่ยสี่ห้าตัวแรกนี่ก็จะแพงแบบหูดับตับไหม้เลย
ซึ่งตัวแรกๆคือชินก็อดซิลล่าใช่ไหมเพราะชินชินก็อดซิลล่านี่ผมเคยซื้อกับพี่กิตไปเหมือนกันตอนนั้นซื้อราคาประมาณสามพัน
ใช่ชินก็อดซิลล่า ใช่ เออ
ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
เป็นหมื่นกว่าบาทแล้ว
ก็ยืนชี้แล้วก็ตุ้มแง้วผมอยู่นั่นน่ะเนี่ยกูไม่น่ารีบขายเลย
เออ เออ
แม่งตอนนี้ราคาแม่งไปไกลแล้ว
โอ้โหรถชินเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันห่างหายมานานแล้ว
ใช่
คนญี่ปุ่นหรือคนที่เป็นสาวกญี่ปุ่นอยู่แล้ว จะบอกว่าว้าว
มันเป็นก็อดซิลล่าที่มีวิวัฒนาการอ่ะ
คนญี่ปุ่นเล่นด้วย คนต่างชาติเล่นด้วย มันก็ทำให้ยิ่งชินราคาสูง มันเลยทำให้ ดี ฟอ Real เนี่ยมันแจ้งเกิดมา แล้วพอมันเริ่มออกมาเรื่อยๆปุ๊บเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันดูแบบเฮ้ยน่าเก็บหลากหลายมากกว่า X Plus ตัวใหญ่ที่เก็บแล้วพอไปสักพักเราจะไม่มีที่เก็บ
ผมขอถามเลยว่าตัวถุย
ตุ๋ย
ตัวโปรดของพี่กิตคือตัวไหนครับ
ถ้าถามพี่พี่ชอบนี่ครับ อ่าหนึ่งเก้าเก้าเก้าหรือสองพันเนี่ยครับไอ้ที่มันเป็นชิ้นม่วงๆเนี่ย
เออ
อ๋
อ่า
ครับ อ่า
อ
นี่คือตัวโปรดของพี่กิตนะ
นะครับ
ตัวเวอร์ชันนี้มันมีเป็นหลีกไหมครับ
มีเป็นลิกครับมี
หลีกเปิดเปิดแต่เปิดไฟเปิดไฟ
ไม่เปลี่ยนปากได้ครับตัวนี้มันจะเปลี่ยนปากได้เป็นคาบเรือ
อ๋อเปลี่ยนปาก อ๋อ
อ๋อจำได้แล้ว
อ่า
งานของเอ็กซ์พลัสมันไม่ใช่มีแค่ตัวเล็กอย่างเดียวใช่ไหมพี่กิต
ใช่ครับมันมีตัวใหญ่ด้วยครับใช่ก็คือมันจะมีตั้งแต่แบบว่าลายนี้ที่เป็น
มันมีตัวสเกลเต็ม
ดี ฟอ Real ที่มันตัวเล็ก
อืม
แล้วขยับขึ้นไปก็จะเป็นเขาเรียกยี่สิบห้าเซน
แต่ผมเห็นตัวล่าสุดเนี่ยที่เป็นเป็นตัวมัสคอต
อ่า อ่า The Light The Light พี่ก็ไม่รู้ตอนแรกว่าไม่รู้ว่าเออมันมาจากสวนสนุกของเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ทำขึ้นมา
เพราะที่ญี่ปุ่นเขามีเปิดสวนสนุกของก็อดซิลล่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้เพิ่งรู้
อืม
เราก็แนะนำว่าเราดู character ที่เราชอบก่อน
อืม
เราชอบแบบไหนเราก็เลือกเล่นแบบนั้นแล้วก็
เพราะถ้าเราชอบเราจะอยู่กับมันด้วยนานอ่า
อ่าใช่แล้วก็ที่สำคัญเราก็ดูตามทุนทรัพย์เราว่าเฮ้ยเราเราชอบประมาณไหน ถ้าเราชอบตัวใหญ่ราคามันสูงไป เราก็อาจจะเก็บ น้อยชิ้นหน่อย แต่ถ้าเราอยากเก็บแบบหลากหลายทุนทรัพย์เรามีไม่มากก็อาจจะไปเล่นพวกกาชาปองแทน
ก็อดซิลล่าคือมันเปลืองพื้นที่ตรงหาง
ใช่ใช่
คือมันไม่เหมือนโมเดลพวกนี้
ใช่ใช่
มันมันจะเป็นแค่ตัวตั้งๆ แต่พอเป็นก็อดซิลล่าเนี่ย เราจะมายืนหน้าตรงเนี่ย คราวนี้มันลึกไปข้างหลังอะ
อ่า
เข้าใจนะ
ตู้มันต้องลึก
ใช่
คือถ้าในแง่มุมของการลงทุนเนี่ยพี่กิตแนะนำเล่น X Plus ดีกว่า มูลค่ามันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ถ้าเพิ่มเพิ่มขึ้นก็คือ X Plus อ่ะมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่า X Plus Concept คือยังไงเขาไม่ได้มีการรีออกมาใหม่
อืมไอ้อย่างอย่างของ X Plus เนี่ยเวอร์ชัน Rig อย่างเงี้ย คือถือเป็น limited ไหมครับพี่กิต
ด้วยปกติแล้ว X Plus มันส่วนใหญ่มันจะออกมาคู่กันก็คือธรรมดากับ Rig
อ่า
คำว่า Rig เนี่ยจริงๆมันมันก็คือเรียกตามคนจัดจำหน่าย เขาเอาตัว X Plus เนี่ยไปใส่กิมมิคเข้าไปให้มันก็เอาไฟไปใส่ เปลี่ยนครีบให้มันใสขึ้น คุณต้องออเดอร์ที่เนี่ย
อืม
คุณถึงจะได้ของใช่
เท่านั้นอะไรอย่างนั้น เราไปดูของพี่กิตกันต่อนะจ๊ะ
เพื่อนอ่ะเขาทำตู้ vending machine อยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบเหมือนประมาณมาถามว่าพี่สนใจเอาตู้ไปทำอะไรไหม ตอนแรกเราตั้งเป้าแค่ว่าระบายของในสต็อกกันแล้วกัน ก็เลยเอาไปลองลงตู้นี้ดูก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้
จริงๆกล่องสุ่มมันขายง่ายนะพี่เม้งเพราะว่าด้วยตัวด้วยตัวตัวมันเองอะน่ารักพี่มันเข้ากับคนทุกคนได้
อืม อืม
ใช่
ตู้ตู้ของร้านพี่กิตนี่คือมีลงตามห้างแล้วด้วย
อ่า ตอนนี้ลงแค่ซีคอนบางแคครับ
อ๋
ซีคอนบางแคเหรอครับ
ซีคอนบางแคชั้นสี่ตรงข้ามกับ
อ
เอ็ม เค อ่ะ
ถ้าเจอ machine ตู้
อ่า
ใช่
สุ่มมีโลโก้ Toyz Selected ก็
อ่าใช่
ใช่
จัดได้เลยอ่า
อุดหนุนกันได้ครับอ่าอุดหนุนกันได้ครับ
จัดได้เลย
แวะมาที่ร้านพี่กิตได้มาซื้อมาอะไร
ครับผม
มาพูดคุยกับพี่กิตก็ได้ มาขอความรู้
ได้ครับ มาคุยได้เลยครับ
อ่า
ถ้ามาจาก Hobby Gang นะครับ
ครับ
ไม่มีส่วนลด
มากระซิบหลังไมค์เดี๋ยวลดให้
<laughs>
อ่า
อยากให้พี่กิตฝากร้านอีกทีหนึ่ง
อ่าครับผมก็
เผื่อเพื่อนๆจะมา
ร้านของเรานะครับร้านของผมนะครับก็คือร้าน Toyz Selected นะครับผมก็คือเราก็จะมีทั้งหน้าร้านตรงนี้เมกาสะพานเหล็กชั้นสามนะครับ แล้วก็มีใน Facebook Page สินค้าอะไรที่อยากได้อยากเสาะหาก็ถามมาได้ที่ Facebook นะครับ แล้วก็มีขายออนไลน์อยู่ที่ Shopee
ผมมีสโลแกนได้ให้พี่กิตพูดด้วย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณคือแก๊งเดียวกับเรา
คัด
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณคือแก๊งเดียวกับเรา
เอ้ย
เพราะเราคือ Hobby Gang
Hobby Gang ฝากกดติดตามฝาก subscribe กดทุกช่องทางการติดต่อของพวกเราและติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราได้เจอกันครับผมเจอกัน
เออ ครับขอบคุณ
เชิญ
ครับ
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 ขอบคุณครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ